สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยังอยู่ในรถไฟคลอก งอนไม่คุยกันก่อนตาย พชร์ เผยนาที จอห์น ดีแลน มาบอกยังอยู่ในรถไฟคลอก มานั่งพูดคุยในช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรล่าสุดถามพชร์อานนท์ถึงอดีตดาราวัยรุ่น จอห์น ดีแลน ซึ่งประสบอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำ ไฟคลอกเสียชีวิตที่ศรีราชา ชลบุรี ขณะเดินทางกลับบ้านชลบุรี ในวัยเพียง สิบเจ็ด ขณะที่กำลังโด่งดังสุดขีด เมื่อถามว่าจอห์น ดีแลน หนึ่งในนักแสดง ลูกรักที่พี่พชร์อานนท์ชักนำเข้าสู่วงการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน พชร์ยอมรับว่าถึงเวลาเขาก็ไป ถามว่าตอนรถไฟคลอกเขายังไม่ตาย เขามาหาจริงไหม พชร์บอกว่าจริงๆ ก่อนจอนจะตายพี่กับจอนไม่คุยกัน งอนกันอะไรแบบนี้ แอนดริวก็ไม่คุย พี่ก็ไปบวชอุทิศส่วนกุศลอะไรให้ พอสึกออกมาไปโชว์ตัวที่ลำปาง พอสองทุ่มได้ข่าว จอห์นดีแลนเสีย นั่งรถตู้กลับกันหมดเลย ไปพัทยาเพราะศพอยู่พัทยา ไปถึงเคาะโลง บอกจอห์นมีอะไรมาบอกพี่ก็มานะ มาถึงบ้านรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น ตีสี่ เหมือนจอห์นมานั่งปลายเตียง เราก็คุย เขาบอกว่าผมมาลาพี่ ผมไปแล้ว ผมร้อนช่วยผมด้วย ผมยังอยู่ที่เก่านะ ยังอยู่ในรถ ยังไม่ได้ไปไหน มาพาผมไปด้วย แล้วหน้าเขาก็ค่อยๆไหม้ พี่ก็ไปบอกทางวัด จอห์นยังไม่ได้มาที่วัดนะ ยังอยู่ตรงที่รถไหม้ พระเขาเชิญผิดวิญญาณ ยังอยู่ตรงนั้น เราก็เอาพระไปเชิญใหม่ จากนั้นก็เงียบหายไปเลยไม่มา พี่ผูกพันที่สุด จอห์นมากินนอนบ้านพี่ สนิทกันมากที่สุด ไปไหนก็จะขับรถให้พี่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ